เผยยอดเงินรางวัลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2024-25 แต่ละทีมบอกเลยว่ารับเละ การแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2024-25 มาพร้อมกับรูปแบบใหม่โดยขยายจำนวนทีมจาก 32 ทีมเป็น 36 ทีม แต่ละสโมสรจะลงเล่นรอบลีกเฟสทั้งหมด 8 นัด แบ่งเป็นเกมเหย้า 4 นัด และเกมเยือน 4 นัด 8 อันดับแรกของตารางจะเข้าสู่รอบน็อกเอาท์โดยอัตโนมัติ ขณะที่ทีมอันดับ 9-24 ต้องไปเล่นรอบเพลย์ออฟแบบเหย้าเยือนเพื่อหาผู้ชนะอีก 8 ทีมเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายส่วนทีมอันดับ 25-36 จะตกรอบทันที โดยไม่ได้สิทธิ์ไปลุยศึกยูฟายูโรปาลีกเหมือนในระบบเดิม แน่นอนว่าเวทีนี้มาพร้อมเงินรางวัลก้อนโตที่เป็นแรงจูงใจสำคัญของแต่ละสโมสร โดยเงินรางวัลจะเพิ่มขึ้นตามผลงานที่ทำได้ในแต่ละรอบหากทำผลงานดีมีสิทธิ์คว้าเงินมหาศาล แต่หากตกรอบเร็วก็จะกระทบรายได้อย่างเห็นได้ชัด รายละเอียดเงินรางวัลในรอบลีกเฟส โดยล่าสุดฤดูกาลนี้ได้คู่ชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝรั่งเศสจะดวลเดือดกับอินเตอร์มิลานจากอังกฤษในวันเสาร์ที่ 31 พฤษภาคมที่มิวนิกประเทศเยอรมนี พื้นที่ตรงนี้เราไปเจาะลึกเงินรางวัลศึกยูฟาแชมเปี้ยนลีก 2024-25 ว่าแต่ละรอบได้เงินเท่าไหร่ ลองมาดูกัน เงินรางวัลศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2024-25 เงินเข้าร่วมแข่งขัน ทุกทีม 18.62 ล้านยูโร โบนัสผลงาน ชนะ 1 นัดได้ 2.1 ล้านยูโร เสมอ 1 นัดได้ 700,000 ยูโร โบนัสตามอันดับในตาราง อันดับ 36 ได้ 275,000 ยูโร อันดับ 35 ได้ 550,000 ยูโร เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงอันดับ 1 ได้สูงสุด 9.9 ล้านยูโร โบนัสพิเศษ อันดับ 1-8 ได้เพิ่มอีกทีมละ 2 ล้านยูโร อันดับ 9-16 ได้ทีมละ 1 ล้านยูโร นอกจากนี้ยูฟายังแบ่งรายได้จากค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดตามอันดับของแต่ละทีมในรอบลีกเฟส ซึ่งมีผลต่อเม็ดเงินที่แต่ละสโมสรจะได้รับเพิ่มเติม เงินรางวัลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบน็อกเอาท์ต่อสโมสร เพลย์ออฟน็อกเอาท์ 974,400 ล้านยูโร รอบ 16 ทีมสุดท้าย 10,788,000 ล้านยูโร รอบก่อนรองชนะเลิศ 12,296,000 ล้านยูโร รอบรองชนะเลิศ 14,732,000 ล้านยูโร รองแชมป์ 18,096,000 ล้านยูโร แชมป์ 24,476,000 ล้านยูโร